โดยวันที่ 19 มีนาคมนี้จะเสนอสบคชุดใหญ่ครับอาจจะพิจารณาแนวทางการเปิดประเทศผ่านมาตรการการฉีดวัคซีน นายจิรุต อิสรังกูล ณ อยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEP กล่าวว่าสถานการณ์โควิด -19 กับวัคซีนเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ท่าทีของรัฐบาลต่อการเปิดประเทศมีความชัดเจนเพราะในแง่มุมการค้าทำให้ผู้ประกอบการเกิดความหวังที่จะสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจ
GTEC เกิดขึ้นมาเนื่องจากว่า ในเมื่อเราไม่สามารถมี face to face ได้ แต่เราสามารถมี virtual มี hybrid meetings มี hybrid exhibition เกิดขึ้นได้ แล้วก็เกิดการค้าจริง
แต่ว่าสมมติว่าสินค้านี้ผ่านที่คนที่ไม่รู้จักไปขายที่ประเทศจีน สินค้านี้เป็นไปได้จะไม่แท้ก็ได้ คือไม่รู้มาจากบ้านผมก็ได้บ้านไทยก็ได้ แต่ว่าสมมติว่าผ่าน GTEC วันนี้รับรองได้สินค้าที่ผ่าน GTEC ผ่านไปถึงเมืองจีนสินค้านี้เป็นสินค้าที่แท้จริง
แม้ขณะนี้ยังไม่ชัดเจนแต่ว่า TCEP ยังคงจัดแพลตฟอร์ม e-commerce กับประเทศคู่ค้าอย่างจีนให้แก่ผู้ประกอบการไทยได้มีโอกาสต่อยอดการพัฒนาสินค้าและเจรจาจับคู่ธุรกิจกันนะครับเนื่องจากว่าจีนสามารถฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด -19 ได้เร็วที่สุดนะครับอีกทั้งกำลังซื้อนอกจากจะไม่ลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม